ที่นี่เป็นสถานที่ออกกำลังกายด้วยนะคะ ตอนนี้ Tonkhaw Camping อยู่ที่บุรีรัมย์ค่ะ นี่นะคะ เขตห้ามล่าสัตว์ป่าภูเขาไฟกระโดน ตอนนี้เราอยู่จุดที่ปล่องภูเขาไฟจะเป็นด้านบนนะคะ แล้วก็ป่าในเมือง เดี๋ยวเรามาดู location กันนิดนึงนะคะ นี่เลยสวยงามมาก กระไดนี่น่าจะหลายร้อยขั้นอยู่ค่ะ แล้วก็จะมีปล่องภูเขาไฟมีพระพุทธรูปองค์ใหญ่มากเลยที่สามารถดู location ทั้งเมืองได้ ด้านบนทิวทัศน์จะสวยงามมากนะคะ แล้วเดี๋ยว เราจะมาดูจุดถ้าเพื่อนๆจะมาหาลานกางเต็นท์เพื่อนดูจากจุดตำแหน่งตรงนี้เลยนะ ป่าในเมืองตรงเนี้ย แล้วก็มี กระไดแค่ตรงนี้เองค่ะเพื่อนๆ จะเป็นช่องไปลานกางเต็นท์ประมาณห้าร้อยเมตร แล้วก็เป็นอ่างเก็บน้ำ สามร้อยเมตร เดี๋ยวเราจะไปกันนะคะ ไปไปค่ะ ช่องนี้นะจะเป็นช่องที่เราไปลานกางเต็นท์กัน เพื่อนๆดูจาก location อยู่ติดกันนิดเดียวเองค่ะ ไปค่ะ เดี๋ยวเราขับรถไป โอเค ค่ะ ตอนนี้เราก็แยกลงมาแล้วนะ ข้างทางนี่จะเป็นป่า เป็นแบบ ป่าไม้อนุรักษ์เลยแหละ ค่ะ ที่ทำการห้ามล่าสัตว์ นี่นะคะ ทางเข้าสวยงาม เนี่ย เห็นไหมคะ ทางเข้า สวยมาก น่าพักมากเพื่อนๆ เข้ามาไม่ถึงห้าร้อยเมตรก็ถึงแล้วนะคะ นี่ วนนะ อุทยานเขากระโดง แล้วก็เลี้ยวซ้ายนิดนึง แล้วเดี๋ยวเราเดินชมวิวทิวทัศน์กันก่อนนะคะ ปึ๊บ มาเลย โอ้ <laughs> ช่วงนี้น้ำจะแห้ง แต่ก็ไม่เป็นไร เหมือนเขาจะปรับปรุงสถานที่ใหม่นะ ลอกคลองใหม่ เก็บทำอ่างเก็บน้ำขยายขึ้นใหม่อะแล้วก็ตอนเนี้ยเราเห็นละ เนี่ยเขาก็มีคนมากางเต็นท์นอนตรงนี้เลยนะ นี่ค่ะ นี่สถานที่กางเต็นท์ นี่เขาทำเป็นแบบเป็นศาลาไว้เลย ประมาณสามเดี๋ยวเรา จอดรถตรงนี้เราไปชมทิวทัศน์กันดีกว่า คราวที่แล้วมาน้ำยังเต็มอยู่เลยค่ะ ตอนนี้เขากำลังขยายทางกัน ขยายให้อ่างใหญ่ขึ้น โอเค ค่ะ เนี่ย ก็จะเป็นอ่างเก็บน้ำคราวที่แล้วมาน้ำยังเต็มอยู่นะคะ แต่คราวที่แล้วมาพักกับเพื่อนๆตรงนี้กันในศาลาเขาก็ทำเป็นที่ยื่นตกปลาได้นะคะที่เนี้ยแต่ว่ากำลังลอกคลองคือขยายอ่างให้ใหญ่ขึ้นทำให้มันสมบูรณ์แบบมากขึ้นค่ะ ก็เดี๋ยวรอน้ำเนี่ยนะน่าจะหน้าฝนเนี่ยแหละก็รองรับได้เต็มแล้วค่ะปกติน้ำเต็มอยู่ค่ะเดี๋ยวเราก็จะมาดูทิวทัศน์รอบๆไปนะหน้าฝนก็คงจะมีน้ำให้เห็นชื่นใจค่ะนี่ก็จะมีที่นั่งด้วยแต่ละศาลาก็จะมีที่นั่งเดี๋ยวเราจะกางเต็นท์กันตรงเนี้ยแล้วก็ที่เราเห็นด้านในเนี่ยน่าจะเป็นค่ายลูกเสือเพราะว่าตอนเราเข้ามาก็จะมีป้ายบอกเป็นค่ายลูกเสือแล้วก็ที่กางแคมปิ้งตรงนู้นกำลังปรับปรุงเพิ่มขึ้นเพราะเมื่อปีที่แล้วอ่ะมาเที่ยวกับเพื่อนๆก็คือน้ำเต็มเลยนี่ก็คือปรับปรุงให้สวยงามก็ถ้าเพื่อนๆมาก็คิดว่าจะเป็นหลังหน้าฝนน่ะก็จะดีหรือหน้าฝนมาก็โอเคละค่ะเดี๋ยวเรามาปิ้งย่างแล้วก็ชงกาแฟดื่มดีกว่ามีโต๊ะแบบนี้ก็ได้บรรยากาศดีค่ะโอเคค่ะเดี๋ยวทำก็มีคนมาพักผ่อนเรื่อยๆแต่เมื่อก่อนมาที่เนี่ยตกปลาได้มาลำกลางเป็นแล้วยังมีกลางคนเดียวได้สบายเดี๋ยวเราชงกาแฟดื่มย่างไข่กันค่ะตอนนี้เราต้องหาเชื้อก่อไฟก่อนนะคะเนื่องจากข้างบนศาลาที่เรานอนเนี่ยไม่สามารถก่อไฟได้แล้วก่อให้ติดก่อน <coughs> เนี่ยค่ะแล้วอันเนี้ย <coughs> เดี๋ยวเราถ่านใส่เตาแล้วเราก็ไปตั้งที่ศาลานี่นะคะเพื่อนๆเนี่ยเนี่ยร้อยกว่าบาทเดี๋ยวเราก็จะเอาถ่านใส่ในนี้แล้วเราก็ไปตั้งกันอันนี้นะคะแต่ว่าเราก่อไฟก่อนให้ถ่านติดก่อนค่ะเศษไม้ก็ชื้นหน่อยนะเมื่อวานฝนตกอืมฝนตกเนี่ยเดี๋ยวก่อไฟก่อนเดี๋ยวถ่านติดแล้วเราก็เอาใส่เตาอันนั้นไปไปตั้งข้างบนได้ค่ะแล้วก็วางถ่านร้อยถ่านติดดีก่อนที่นี่มองแล้วก่อหลุมก่อไฟได้นะเพราะว่าไม่มีปัญหาอะไรแต่มองแล้ว ไวไฟ ไม่มีให้นะเพื่อนๆชาร์จแบตมาให้เต็มมีสัญญาณในตัวเองมาพอแล้วค่ะเดี๋ยวเอาใส่เตาก่อไฟให้ติดก่อน นี่มีอะไรจะอวดเพื่อนๆนี่ นี่ ร้อย ร้อยสี่สิบเก้า เหล็กขาออกนะคะ แล้วก็ตั้งแบบนี้ นี่ แล้วอันนี้ก็เลื่อน เดี๋ยวเราเอาถ่านใส่อะไรนี้ นี่ ข้างบนจะเป็นองค์พระนะ แล้วก็เป็น location ที่สวยงาม นี่นะคะ แต่ว่าเราก่อไฟเสร็จก่อนนะเดี๋ยวเราเอาเก็บใส่อะไรนี้ รอไฟเสร็จก่อนรอถ่านเสร็จก่อน แต่ ตอนนี้ก็ ไฟลุกเรียบร้อยแล้ว รอถ่านแดงก่อน เดี๋ยวเราตักใส่อุปกรณ์ ตอนนี้เราไปชม location กันบ้างในบางส่วนนะคะ ส่วนทางท้ายๆนู่นน่ะ เราเดินไปไม่ได้ละ รถกำลังขูดลอดคลองอยู่ ไปค่ะ เดี๋ยวเรามาชม เดี๋ยวเรามาชม location กันนะจ๊ะ ก็อันนั้นพระพุทธรูปองค์ใหญ่ที่เราแจ้งไว้เบื้องต้นก็คืออันนั้นนะบนเขา แต่อันนี้เรามาทางทางอีกด้านหนึ่งตรงอ่างก็จะเห็นเป็นด้านด้านหน้าขององค์ท่านค่ะไปค่ะ เราก็ไปชม location กันนะคะ ตรงนี้จะเป็นลานจอดรถนะเพื่อนๆ ตรงนี้เป็นลานจอดรถ และส่วนสะพานตรงนู้นน่ะเป็นสะพานที่เชื่อมเลาะชายป่ามา แล้วมาถึงตรงนี้ได้ แล้วก็ขึ้นมาทางนี้เลยนะคะ สะพานตรงนู้นจะยาวมากนะคะ ตอนเข้ามาจะอยู่ด้านซ้ายมือนะคะ ลานจอดรถ แล้วก็เนี่ยขึ้นสะพานมาเป็นสะพานไม้ สะพานอย่างดีเลยค่ะเนี่ย ค่ะ เขา ปีที่แล้วมากับเพื่อนๆอ่ะ ต้องขอโทษเพื่อนๆจริงนะ จังหวะเขาขุดลอกคลองใหม่ คราวที่แล้วมาน้ำเต็มแล้วตรงเนี้ยเป็นจุดที่ นั่งมองแล้วก็ตกปลากันเนี่ย ตรงเนี้ยค่ะ ส่วนหลุมก็ขุดได้ตรงไหนขุดได้หมดเลยดูที่มันอยู่ออกไปนอกๆหน่อยนะ เพื่อไม่ให้เลอะเทอะอะไรพวกนี้ค่ะ ขยะก็เก็บเป็นที่เป็นทาง Wi-Fi ไม่มีนะคะ เพื่อนๆ ก็ศาลาเขาก็เตรียมให้สามศาลานะคะ ก็บรรจุคนได้เยอะอยู่ ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูตรงบ้านพักเจ้าหน้าที่กัน นั่งนั่ง <laughs> นี่นะคะ อ่างเก็บน้ำวุฒิสวัสดิ์ค่ะ ก็ เดี๋ยวเรารอหน้าฝนนะ เพื่อนๆรอหน้าฝนน้ำก็จะเยอะเหมือนกับ โอเคค่ะ ส่วนด้านนี้ก็จะเป็นโอเค เวลาเพื่อนๆมาเนี่ยขับรถขึ้นมาเนี่ยลานจอดรถอยู่ข้างล่างแต่แต่เมื่อกี้เราเอาขึ้นมาบนนี้เลยแล้วก็ส่วนด้านขวาเนี่ยห้ามผ่านมันเป็นบ้านพักของเจ้าหน้าที่แต่ถ้าไม่รู้อะไรอ่ะไปสอบถามเจ้าหน้าที่แต่ที่เรามายังไม่เจอเจ้าหน้าที่นะคือเมื่อปีที่แล้วเรามาพักกับเพื่อนๆมาตกปลามาปิ้งย่างกัน อ่าแต่ปีที่แล้วน้ำเต็มมาก ข้างในเนี่ยจะเป็นจุดกลางจริงๆแล้วเป็นจุดกางเต็นท์ของพวกค่ายลูกเสือแล้วก็เป็นป่าแต่เนื่องจากตอนนี้เขากำลังก่อสร้างและมีการขยายและวางท่อใหม่ แล้วก็ขยายเขื่อนให้กว้างใหม่ ก็ เพื่อนๆก็รอ ดูอีกสักพักหนึ่งแล้วกันน่าจะหมดหน้าฝนไปก่อนอะเพราะตอนนี้เขากำลังรีบเร่งอยู่ ค่ะ ก็เดี๋ยวเรามาปิ้งย่างชงกาแฟดื่มกันดีกว่าไปค่ะ ค่ะก็เพื่อนๆก็คือใครโชว์โซนป่า ไปทางนี้เลยแต่ถ้าโซนแบบว่าไม่ป่ามากแล้วมีศาลาก็คือตรงนี้มุมนี้นะที่เรากำลังจะทำฐานกันอยู่เพราะเนื่องจากตอนนี้เขาทำทางปกติเราก็ไปตรงป่ากันอยู่แล้ว ค่ะ นี้ถ่านก็แดงเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็ตักถ่านใส่ เดี๋ยวเราไปชงกาแฟดื่มกัน โอ้ยร้อน นะคะเราก็ปิด อุ้ยตก ยกไปเลยค่ะ ไป ไข่ต้มมาก่อนนะคะกลัวระเบิดไข่เนี่ยเราต้องต้มไว้ก่อน เดี๋ยวอีกด้านหนึ่งเอาน้ำใส่ชงกาแฟ อันนี้น้ำชงกาแฟนะคะเอาตั้งมาเลยค่ะ เดี๋ยวหมูวาง ค่ะตอนนี้น้ำเราก็เดือดแล้วเราชงกาแฟก่อนเช้าๆค่ะ กาแฟก่อนเนาะคะ เช้าเนาะ ร้อน ค่ะจริงๆแล้วการชงกาแฟเนี่ยต้องใส่น้ำร้อนก่อนนะเพื่อให้อ่ารสชาติกาแฟกลมกล่อมเพื่อให้ เนี่ยค่ะ เป็นกาแฟดำนะคะ อ่า ค่ะ กาแฟจะกลมกล่อมแล้วก็ไม่ทำลายคุณค่า เหมือนชงนมเด็กอะค่ะอ่ะ น้ำเนาะทีนี้หมูเราหมักมาแล้วนะคะ หมูหมักมาแล้วเราก็ปิ้งหมูเลย นะคะ ย่างก็หน่อย หมูหมักเอามาไว้เราก็ย่างเลย นะคะ กาแฟดำค่ะเพื่อนๆ ค่ะก็ตอนนี้เราก็ดื่มกาแฟต้องขอโทษเพื่อนๆจริงปีที่แล้วมามีน้ำเต็มเลยก็รอให้หมดหน้าฝน ที่รองรับน้ำก่อนนะคะแล้วก็วิวสวยงามมาก ค่ะก็เดี๋ยวจะเอาภาพของปีที่แล้วที่มีน้ำอ่ะเอาให้ดูนะคะ ตอนนี้ก็เราก็จิบกาแฟกันไปก่อน ก็ได้ที่แล้วนะคะ เช้าละเดี๋ยวเสร็จแล้วเราจะไปขึ้นเขากระโดง ไข่ปิ้งแห้งไปเลยได้นะคะ ทานไข่ต้มกัน อ่างนี้ตกปลาได้นะไว้เรามีน้ำก่อนปีที่แล้วมาก็ตกปลากันได้อยู่ เสร็จภารกิจแล้วนะคะถ่านเหลือแล้วก็เอามาทิ้งตรงนี้เลยค่ะ อุ้ยร้อน ร้อนร้อนกันไปโดนตูดก็ เพื่อนๆมาก็ขุดหลุมได้นะใครที่ไม่มีเตาอ่ะ เจ้าหน้าที่เขาไม่ว่าอะไรค่ะ ค่ะ ก็อ่างเก็บน้ำวุฒิศักดิ์จังหวัดบุรีรัมย์นะคะ ก็ต้องขอโทษเพื่อนๆด้วยปีแล้วมาน้ำเต็มเลยแต่เขามีโครงการลอกคลอง อ่างเก็บน้ำให้ใหญ่กว่านี้เพื่อรองรับเดี๋ยวหน้าฝนนี้ก็โอเคแล้วค่ะเขาก็จะปล่อยน้ำมา ก็ มาจาก location ด้านหน้าแยกออกมาไม่ไกลนะคะ ประมาณห้าร้อยเมตรเอง ไม่มี Wi-Fi นะคะ แล้วก็ไม่มีไฟให้ใช้ ถ้าอยากได้มุมป่าเยอะด้านใน แต่ตอนนี้เขากำลังก่อสร้างก็จะห้ามเข้านิดนึง จะเป็นค่ายลูกเสือด้วย แล้วก็ Wi-Fi ก็ไม่มี ไฟฟ้าไม่มีนะ เพื่อนๆก็เตรียมอุปกรณ์กันมา ขุดหลุมได้ค่ะ ตกปลาได้ที่นี่ โอเคค่ะ สังเกตจากดูอีกทีคราวที่แล้วมานะ สังเกตคราวที่แล้วมาจะวิ่งได้แค่ตั้งมุมนี้กับมุมนี้ที่เข้าป่า แต่ตอนนี้มองดูแล้ว location เขาปรับใหม่วิ่งได้รอบอ่างเลยนะ แล้วก็สามารถตกปลาได้ทุกทุกมุม เมื่อก่อนเนี่ยมันจะเข้าไม่ได้ทางนู้นจะรกมากเลย ก็สวยงามมากอะมองแล้วการขยายของเขาขึ้นมาใหม่ เราก็จะได้ทิวทัศน์กันมากขึ้นกว่านี้นะคะ เราก็สามารถวิ่งชมแล้วก็อยู่จุดกางเต็นท์รอบอ่างได้แล้ว เมื่อก่อนมันได้แค่ซ้ายกับขวาเท่านั้นเอง แต่ตรงมุมหลังอะจะไม่ได้เลยค่ะ โอเคนะคะ อ่างเก็บน้ำวุฒิศักดิ์นะคะ แล้วก็จังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ